จะซื้อรถในนามบุคคลธรรมดาดีที่เป็นเจ้าของ หรือว่าจะซื้อรถในนามบริษัทดี วันนี้มีคำตอบให้ค่ะ อย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์คลิก follow นะคะสำหรับคนนะคะที่กำลังดำเนินธุรกิจและจดทะเบียนบริษัทเรียบร้อยแล้วเนี่ยบางครั้งก็มาคิดเอ๊ะฉันควรจะซื้อรถมาใช้ยังไงดีแต่เมื่อฉันก็อยากจะใช้ส่วนตัวด้วย แต่ก็อยากนำมาเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทนะคะ ให้คุณพิจารณาสองเรื่องนี้ค่ะว่า ส่วนหนึ่งของรถคันนั้นนะคุณเอามาใช้ในการดำเนินกิจการของคุณหรือไม่ ถ้าใช่มันก็มีโอกาสที่คุณจะเอามาซื้อในนามบริษัทใช่ไหมแล้วก็ยังได้ประโยชน์ในเรื่องของการใช้ค่าใช้จ่าย หรือว่าพวกการ maintenance อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาค่าใช้จ่ายตัวนั้นมาใช้ได้รวมถึงการเติมน้ำมันบิลน้ำมันก็เอามาใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าสมมุติคุณเลิกกิจการ หรือคุณอยากจะขายรถคันนี้ออกไปเนี่ย ถ้าคุณเป็นกิจการบริษัทที่จด แวต นะคะ คุณอ่ะจะต้องเสีย แวต ขายด้วยเวลาขายเหมือนเราขายสินค้าเงี้ยเราก็ขาย แวต ออกไปแม้จะเป็นมูลค่าซากหรือใดๆก็ตามมันต่างกับการที่ว่า เอ๊ะ ถ้าคุณซื้อในนามกรรมการหรือบุคคลธรรมดาอย่างเงี้ย คุณจะใช้อะไรจะยังไงเมื่อไหร่ บิลมันอาจจะมาใช้ในบริษัทไม่ได้ เพราะว่าแบบมันก็ดูคลุมเครือนะว่ารถคันนี้มันได้ประโยชน์หรือเปล่า ยกเว้นจะมี contract ระหว่างกัน contract ก็คือสัญญานั่นเองว่า อ๋อ รถคันนี้เอามายืมใช้แล้วเราก็จ่ายเป็นค่าเช่า เฮ้ย ทริคนี้มันก็ดีใช่ไหมล่ะ แต่และประการที่สองนะคะ การซื้อเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย มันสามารถที่จะเวลาขายเนี่ยไม่มี แวต ด้วยนะคะ เพราะเราเป็นบุคคลธรรมดานี่ที่ไม่ได้จดทะเบียน แวต ก็ขายไม่มี แวต แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการที่เราเข้าบริษัทเนี่ยมันได้ประโยชน์ทางภาษีและก็ business มากกว่า หรือว่าการเป็นบุคคลธรรมดา มันได้ business มากกว่ากัน วันนี้คุณคงได้คำตอบแล้ว คุณคิดเห็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้บ้างนะคะ จะได้รู้ว่า เอ๊ะ คุณ get ไม่ get หรือว่าคุณต้องทำคลิปแบบไหนที่คุณอยากจะรู้ พิมพ์ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวครูมาทำคลิปบอกตอบให้นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ